บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่าหลังจากที่เราได้เกี่ยวข้าว เสร็จแล้วนะครับ สรุปได้แปดเที่ยวนะ เอฟ ซี แปดลักเกี่ยวนะครับแปดอุ้มนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเอาไปขายนะครับ มาลุ้นกันว่า จะได้กี่บาท เอฟ ซี นะปีนี้นะครับผมข้าวกคสิบห้าหรือข้าวเจ้ากลางนะครับผม อ่าได้แปดเที่ยวนะครับผม เอฟ ซี ก็ตอนปีก่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี ข้าวก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ละปีก็อยู่ที่เจ็ดอุ้มแปดอุ้มนะครับผมแปดเที่ยวนะครับ ถือว่าแต่ว่าผมก็ถือว่าข้าวเป็นนะ เอฟ ซี ข้าวถือว่าผลผลิตดีนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ราคา อ่ารับซื้อก็ หมื่นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม หรือว่ากิโลกรัมละสิบบาทนะ เอฟ ซี ถูกคักถูกแน่พี่น้องเลยนะครับผม แต่ถามว่า อ่าจะเก็บไว้ไหมไม่เก็บครับเก็บไม่ได้มันเยอะมันเยอะเกินนะครับ ผมต้องขายขายอย่างเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรถใส่ข้าวเลยครับอ่าข้าวบ่าวไทโส้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผมข้าวกคสิบห้านะครับผม เสร็จเรียบร้อยใส่รถเรียบร้อย เอฟ ซี นะนี่ครับผม รถหกล้อเกือบเต็มนะครับผม เอฟ ซี หกล้อเกือบเต็มนะครับผมได้แปดเที่ยวครับรถเกี่ยวแปดเที่ยวนะครับผม แปดอุ้มนะครับแปดอุ้ม แปดอุ้มครับผม ก็อุ้มละประมาณสามสิบกระสอบปุ๋ยนะครับ เอฟ ซี อืม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า เอาไปขายได้กี่บาทนะ เอฟ ซี นะ อ่าตอนนี้หมื่นละ หมื่นละ ร้อยยี่สิบบาทนะครับผมกิโลละสิบบาท นี่นะครับผม เอฟ ซี นะ อ่าต่อไปก็เหลือข้าวบ่าวไทโส้ก็เหลือแค่ข้าวเหนียวหนองคายนะครับประมาณสองสามไร่ประมาณประมาณสามไร่ นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าขายได้กี่บาทนะครับ เอฟ ซี ครับผม ปีนี้ราคาข้าว ถือว่า เท่ากับทุกปีนะครับปกติตามทุกปี <laughs> ครับผม โอเคนะครับผมก็สรุปเอ่อ อ่าขายข้าวได้แล้วนะครับผม เอฟ ซี ได้หลักหกนะ เอฟ ซี นะ หกต้นๆนะ เอฟ ซี ถือว่า ราคามันก็ไม่สูงนะ เอฟ ซี แค่หมื่นละร้อยยี่สิบบาท กิโลละสิบบาทนะครับผม อยู่หลักหกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หลักหกนะครับ เอฟ ซี งวดแรกก็สูสีกันนะครับสูสีกัน แต่ว่าข้าววันนี้จะเยอะกว่า งวดแรกราคาจะสูงกว่านะครับ ก็มา อ่าลุ้นมาอะไรกันนะครับผมว่าปีนี้ยังไงครับเราออก